สวัสดีตอนเย็นนะคะ แม่แม่ แวะมาดูน้องน้ำมนต์นะคะ น้องน้ำมนต์ แม่น้ำหวานห่วงน้องน้ำมนต์นะคะ น้ำมนต์ สาวน้อยขี้ดื้อสาวน้อยขี้ดื้อเลยค่ะ สาวน้อยขี้ดื้อสาวน้อยจอมซน ดื้อเหมือนพรทิพย์เลยพรทิพย์ทุกวันนี้นะคะกินอิ่มแล้วก็นอนนะคะ นอนมองโต๊ะอาหารนะคะทุกวันนี้ <laughs> น้องพรทิพย์นะคะ นิสัยเริ่มเปลี่ยนนะคะอิ่มแล้วจะนอนดูโต๊ะอาหารรอแม่ๆนะคะ น้ำมนต์จ๋า โอ้ยเธอนี่เนาะ เศร้าใส่ละติสุดนั่น ตัดอีกแล้ว สุดนั่นและสุดนี่หักบ่ใส่พ่อคือ หืยนางงาม แวะมาดู ความน่าฮักของน้องน้ำมนต์เด้อค่ะ เพิ่นนอนค่ะเมื่อตะกี้เพิ่นลุกเนาะค่ะ น้องน้ำมนต์ น้องน้ำมนต์กับแม่น้ำหวานเด้อค่ะ มาเล่นน้ำเพิ่นค่ะ คิดฮอดนะคะก็เลยแวะมาเล่นน้ำเพิ่น ตากเขาค่ะแต่ อยากเห็นน้องน้ำมนต์ค่ะบ่ได้เห็นเพิ่นหลายมื้อ คิดฮอดน้องน้ำมนต์ค่ะเล่นแวะมา เล่นกับน้องน้ำมนต์คนสวยนะคะ คนขี้ดื้อ น้ำมนต์คนขี้ดื้อ ตอนนี้ก็น้ำน้ำก็เริ่มลดแล้วเด้อค่ะ ลดแห้งแล้วเด้อค่ะ แต่เขาเนี่ยจักสิได้เกี่ยวบ่ได้เกี่ยวเนาะค่ะเพราะว่าเขาเปื่อยเบิดเนาะค่ะ เขาก็เปื่อยเนาะ เขาแม่ควรก็ท่วมไปสิบกว่าไร่เนาะค่ะ เบิ่งเด้อค่ะ น้ำมนต์ น้ำมนต์เอ้ย มนต์จ๋า บัดดีบัดดีสวยเร็วมนต์ น้ำมนต์บัดดีสวย ดูแม่น้ำหวานนะ ดูแม่น้ำหวานทำ แม่น้ำหวานก็เห็นของกิน โอ้ย สุดยอดเหมือนกัน กินเก่ง กินเก่งนะคะ แม่น้ำหวาน น้ำมนต์คนสวย น้ำมนต์หวัดดีสวยเร็วเร็วเร็วหวัดดีเบิ่งบ่พอกันหลายมือละหวัดดีมึงน่ะ เฮ้ยน้ำไก่สีเศร้าถ่วมแล้วไก่สีได้โชว์ความงามแล้ว น้ำก็ลด กดไลค์กดแชร์นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องน้องพรทิพย์ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากติดตามช่องน้องพรทิพย์ของเราด้วยนะคะ ดูน้ำมนต์นะคะ น่ารักค่ะ น้องหน้าหักแห้ง ตุปุติปินะคะ สาวสวยนะคะ สาวสวย สาวขี้ดื้อ ขี้ดื้อ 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 สาวสวย ก็ขอ แม่แม่ทุกท่านนะคะ ฝากช่องน้องพรทิพย์ด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe ให้กับน้องนะคะ แม่ควรก็จะขอจบไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ ไลฟ์หน้าเจอกันใหม่นะคะ